แชมป์โลก 143 ปีที่รอคอยของแมนซิตี้
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X Ray เซอร์เบนครับแมนซิตี้ครับก็กลายเป็นแชมป์สโมสรโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยการเอาชนะฟูมิเนเซ่ไป 4-0 ครับฮูเลียนอัลวาเรสครับโอ้โหยิงตั้งแต่ไกลโหครับไม่กี่วิก็ยิงแล้วนะครับผมเหมาคนเดียว2ประตูในเกมนี้ทางด้านของนีโน่ครับทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็ฟิลโฟเดนทำไป1ประตูนาทีที่ 72 ครับเกมนี้แมนซิตี้ไร้เทียมทานจัดๆทีเดียวนะครับทำกลางแฟนบอล 52,601 คนครับในการเล่นกันที่ King Abdullah Sport City ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับฟูมิเนเซ่ในเกมนี้หมดสิทธิ์ที่จะสู้เลยเลยครับเรียกว่าเฟอร์นันโด ดินิสกุนซือของฟูมิเนเซ่นั้นเจอลูกทีมของเป๊ป กัวเดียล่าปราบอย่างหมดจดกันไปเลยทีเดียวครับ เกมนี้ครับเออร์ลิง บราฟฮาลันไม่มีเชอร์มี่โดกูไม่มีรวมไปถึงเควินเดอบรอยยังไม่พร้อมนะครับผมเกมนี้นะซิตี้ก็สามารถที่จะเอาชนะได้ตามความคาดหมายเลยครับเป๊ปเนี่ยก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับแต่ ฝันร้ายคือโรดี้ครับได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเจ็บอีกแล้วครับก่อนหน้านี้มีทั้งเจ็บมีทั้งติดโทษแบนและหลายๆครั้งที่ซิตี้เนี่ยขาดโรดี้ในช่วงนั้นมันคือปัญหาแบบสุดๆครับสำหรับแมนซิตี้ครับในการแข่งขันในคราวนี้นะครับทางด้านของแมนซิตี้เองเนี่ยพวกเขาก็มาถึงก็เล่นรอบรองชนะเลิศเลยนะครับก่อนหน้านี้ครับชนะโลเวอร์เลสไดมอนด์ครับตัวแทนจากเอเชียที่มาจากญี่ปุ่นนะครับก็โดนไป3-0ครับทำให้สุดท้ายท้ายสุดเรียบร้อยเลยครับแมนซิตี้ครับสามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกครับได้ในที่สุดนะครับผม143 ปีครับที่สโมสรนั้นก่อตั้งขึ้นมาครับตั้งแต่ปี 1880 ตอนนี้พวกเขาทำได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือถ้วยที่แมนซิตี้นั้นรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับโอเคแหละว่าแมนซิตี้เนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลากหลายสมัยมากๆนะฮะเรียกได้ว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย 2012 2014 2018 2019 2021 2022 2023 7 สมัยไปแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงโอเคแหละ FA คัพได้ไป7สมัยนะครับลีกคัพเนี่ย8สมัยคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ย6สมัย แต่ว่าพวกเขาไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และถ้าไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็จะไม่ได้เล่นนะฮะแล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพก็ไม่ได้เล่นครับแต่จากการที่พวกเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทำให้พวกเขาครับก็สามารถคว้าสิทธิ์ ได้ลงเตะยูฟ่าซูเปอร์คัพและพวกเขาก็ชนะได้และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพวกเขาก็สามารถที่จะลงเตะและก็คว้าแชมป์ได้ในที่สุดนะครับและแน่นอนเลยครับคนที่รับคำชมนั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับคือก่อนหน้านี้ครับนั่นของเป๊ปเนี่ยก็สามารถพา บาร์เซโลนาเนี่ยคว้าแชมป์สโมสรโลกได้นะครับผมครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นยอดกุนซือที่พาบาร์เซโลนานั้นคว้า2แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ในการที่พาบาร์ซ่าเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้สิทธิ์เตะยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครับและเป๊ปนั้นก็สามารถเอาชนะได้ในยูฟ่าซูเปอร์คัพทั้ง2ปีรวมถึงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพทั้ง2ปีครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็สามารถทำได้ครับซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับว่า แมนซิตี้นั้นค่อยๆที่จะสร้างบริษัทขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยเป็นทีมราชาไร้มงกุฎที่มีเพียงแค่เงินอย่างเดียวแต่ตอนนี้ต้องคิดผิดแล้วก็คิดใหม่แล้วนะครับเพราะตอนนี้ครับแมนซิตี้ฟอร์มกำลังโหดเป็นอย่างมากครับเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังสนุกกับ passion ในการทำทีมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เลยครับตัวขาดหายไปหลายคนนะครับก็ทำให้ทางด้านของเป๊ปเนี่ยต้องพิสูจน์ฝีไม้ลายมือตัวเองเลยครับว่าตัวเองนั้นเก่งจริงหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะการเริ่มนับหนึ่งของแมนซิตี้แล้วกันนะครับเพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่ายุคนี้ ยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นยุคของแมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลอะไรประมาณนั้นครับรวมถึงแอสตันวิลล่าแต่ว่าทีมอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะรวมไปถึงทีมอื่นๆเนี่ยก็ค่อยเริ่มโรยรากันลงมาครับผมเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเนี่ยเป็นการที่พวกเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์โลกได้แล้วพอกลับมาเล่นในลีกจะรีบฮึดสู้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะตรงๆครับแต้มเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ขาดรอยอะไรมากมายครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสกลับมาเนี่ยก็ถือว่าซิตี้อาจจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต้มมันก็ไม่ได้ห่างอะไรมากมายคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่แมนซิตี้นั้นคว้าแชมป์สโมสรโลกได้เป็นครั้งแรกในรอบ143ปีก็ต้องบอกว่าสุดจัดกันเป็นอย่างมากยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแล้วกันนะครับ